ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ แอดมินข่าวท้องถิ่นอำเภอน้ำหนาวแล้วก็ข่าวบ้านทั่วไทยนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูที่น้ำตกทิดมีนะครับที่อำเภอ ตามจริงแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันตั้งอยู่ ของอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่เนื่องด้วยนะครับทางภูผาม่านตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้มันขึ้นมาไม่ได้นะครับ ต้องเข้ามาทางอำเภอน้ำหนาวทีเดียวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นเขตระหว่างรอยต่ออำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ระหว่างอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ น้ำตกทิดมีตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ จึงมีน้ำให้เห็นก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ที่น่า ท่องเที่ยวกันอีก น้ำตกแห่งหนึ่งบนจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ เข้ามาก็ตำบลโคกมนนะครับตำบลโคกมนอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้ามานะครับ ก็ไม่เส้นทางไม่ยากนะครับ ก็จะมีป้ายบอกตามตลอดเส้นทางเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ที่เราจะต้อง เข้ามา เยี่ยมชมกันสัก อีกหนึ่งที่นะครับ ของน้ำตกของอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับขอนแก่นแหละนะครับ แต่ว่าการโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับ การขึ้นมาเส้นทางที่สะดวกมากก็คืออำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่ก็เป็นความงดงามนะครับ อีกที่หนึ่ง
ต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางห่างกัน
บ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี หน้าบ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งโลตัสเอ็กเพรส เซเว่นอีเลฟเว่น หน้าแฟลตคอม ถามเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานปูกระเบื้อง ภายในห้องมีของแถมมากมาย โซฟาตัวใหญ่ ตู้โชว์ โต๊ะเครื่องแป้ง กระจกวินเทจ เตียงตู้เสื้อผ้า ชั้นวางหนังสือ โต๊ะกินข้าว พิเศษ เตียงนอน เตียงสีขาวขนาด หก ฟุต สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สอง สี่ หรือติดต่อทางอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กคุณธัญรัตน์ศรีจันทร์
ร้านวัสดุก่อสร้างร้านเดียวจบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ประปา ไฟฟ้า สีหรือเครื่องมือช่างทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อม สว่านไฟฟ้าและอื่นๆ อีกมากมาย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สอง สี่ ร้านคุณน้อยตั้งอยู่สามแยกบ้านแปกอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์